เรามีหมูสันนอกชิ้นงามๆ1ชิ้นนะครับแล้วก็สมุนไพรไทย หอมๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับผมจะเอา2อย่างเนี่ยครับมารวมกันและทำเป็นเมนูหน้าตาสวยๆแถมอร่อยมีรสชาติแบบไทยๆนะครับแต่ใช้เทคนิคของฝรั่งหมูสันนอกย่างสมุนไพรครับอ่ะก่อนอื่นนะฮะตอนนี้ผมเปิดเตาอบไว้สูงสุดเลย250นะครับมีถาดอบนะฮะเราลอง กระดาษฟอยล์ไว้นิดนึงนะครับเพื่อมั่นใจว่าจะไม่มี อะไรติดแล้วก็ทำให้ถาดอบของเราทำความสะอาดง่ายนะครับน้ำมันฮะ ลองไว้เล็กน้อย แล้วเวลาที่เราจะไม่ให้ติดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราต้องเอาไปอุ่นให้ร้อนๆนะครับอ่ะทาน้ำมันลงไปทั่วๆนิดหนึ่งนะครับลงด้านล่างตรงนี้เนี่ยนะครับ โรยเกลือไปนิดนึงนะ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาเข้าเตาอบเลยครับ อุ่นให้เขาร้อนๆครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับคุณหมูของเราเนี่ยนะฮะเดี๋ยวค่อยกลับมาจัดการกับเขา ผักเหล่านี้นะครับล้างตากให้แห้งแล้วก็ค่อยมาเด็ดเป็นใบๆครับนอกจากโหระพานะฮะก็มีผักชีครับผักชีเนี่ยต้องล้างดีๆเลยนะครับใบสะระแหน่ครับ กระเทียม3กลีบครับผม สำหรับน้องหมูนะฮะ ตรงหนังตรงนี้นะครับเราสกอร์นะครับหรือทำให้เป็นตารางนะฮะบางลึกนิดนึงได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องลงถึงเนื้อครับอ่ะต่อมาเราลองมาดูชิ้นของตัวเนื้อนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะแล่เข้าไปด้านในเปิดเขานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราลองดูดีๆนะครับเราหั่นลงไปตรงกลางครับ อย่าให้ขาดจากกันนะครับ แล้วล่ะลักษณะอย่างนี้นะฮะ พริกไทยครับ เกลือ กระเทียมครับ ปรุงรสนะฮะอันเดียวเลยครับโชยุ ต้องบอกว่าโชยุเนี่ยเขาหมักจากถั่วเหลืองแล้วเวลาคนทำโชยุเนี่ยครับเขาจะหมักโดยวิธีธรรมชาติครับจะสังเกตนะฮะว่าบางทีอาหารบางอย่างเนี่ยปรุงรสด้วยโชยุอย่างเดียวอยู่แล้วครับรสชาติกลมกล่อมนะครับคนใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะนะฮะโดยที่1ช้อนโต๊ะเนี่ยนะครับเราจะพรมๆให้ทั่วครับ นวดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับถึงคาวของสมุนไพรต่างๆ ของเราแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะครับผลก็จะพรมด้วยน้ำมันอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนี่แหละครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะม้วนกลับครับ กดเจ้าตัวผักสมุนไพรของเราให้อยู่ด้านในนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะนำเข้าไปอบนะครับเพื่อเป็นการรักษารูปทรงให้สวยงามครับคุณผู้ชมเราต้องใช้เชือกรัดนะฮะเวลาที่เรารัดเชือกนะครับคุณผู้ชมเราเริ่มจากนี้ฮะปกติเราจะร้อยแค่ครั้งเดียวอย่างนี้ใช่ไหมครับ ครั้งนี้นะฮะเราร้อย2ครั้งครับการที่เราร้อย2ครั้งคืออะไรครับเวลาที่เรารัดลงไปอย่างนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับ มันจะไม่คลายตัวกลับครับแล้วเราค่อยมัดซ้ำอีก1รอบครับ ทำทั้งหมด3ครั้งนะครับทิ้งระยะ ให้ห่างๆกันตรงกลาง1ริมด้านขวา1ริมด้านซ้าย1นะฮะ หนังด้านนอกนะฮะผมปรับเกลือให้เป็นเม็ดใหญ่ๆครับ น้ำมันครับ นวดเขาครับ นวดให้ทั่วชิ้นนะฮะ เอาแล้วละ พร้อมแล้วครับ นี่นะฮะตอนนี้ ว้าวข้างในกำลังร้อนเลยนะฮะ คนวางลงไปตรงกลางเลยครับ แล้วเราก็อบเขานะครับให้หนังเนี่ยข้างนอกกรอบด้วยความร้อนสูงสุดแบบนี้นะครับใช้เวลาประมาณ20นาทีครับก่อนที่เราจะลดความร้อนลงที่180องศาแล้วก็อบต่อจนหมูของเราสุกดีครับ20นาทีนะฮะหนังด้านนอกกรอบสวยแล้วเราลดความร้อนได้เลยครับลงมาที่180อีก40นาทีครับข้างในสุกดีแน่นอน หมูสันนอกย่างสมุนไพรของพลสุกดีแล้วครับเวลาที่เราเปิดเนี่ยต้องระวังนะฮะควันจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราอบเป็นเวลานานครับ ให้ไอความร้อนกระจายไปนิดหนึ่งก่อนนะครับว้าว น่ารับประทานมากนะครับอย่าเพิ่งหั่นนะครับเราเอามาพักไว้ก่อน15นาทีครับ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะหมูสูตรนี้ทานกับอะไรดี โอ้ได้หมดเลยครับจะทานกับมันฝรั่งจะทานกับมันบดจะทานกับ ผมว่าทานกับข้าวก็ยังเข้ากันได้นะฮะแล้วแต่ความชอบของเราเลยครับ ว้าวน่าทานไหมครับ หั่นเป็นชิ้นหนาชิ้นบางจะทานกับอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับและนี่ก็คือหมูสันนอกย่างสมุนไพรครับ